อันดับที่ 5 คาเมนไรเดอร์เคียวโกะคนแปลงร่างคือโคเซคุรามะ ก็เป็นพ่อของเนออนคุรามะคือคาเมนไรเดอร์นาโกะนั่นเองนะครับสำหรับเคียวโกะเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 43 ในเรื่องคาเมนไรเดอร์กรีซโอเคสำหรับคาเมนไรเดอร์เคียวโกะแน่นอนว่าเคยติดอันดับช่องเราไปแล้ว แต่อันนี้เป็นอันดับคุณพ่อนะสำหรับมาไรเดอร์เคียวโกะก็เป็นคุณพ่อดีเด่นอีกคนนึง เพราะว่าจริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดเนออนเนี่ยมันตายไปแล้วนะ และเคียวโกะเนี่ยมันเคยชนะเกมไง มันก็เลยขอพรให้เนออนเนี่ยกลับมานะครับ หลังจากที่คืนชีพเนออนมาเนี่ยก็จ้างการ์ดคอยคุ้มกันเนออนคอยตามหาเนออนตลอดเลยนะ แต่เนออนนี่แม่งชอบหนีออกจากบ้านไอชิบหาย ส่วนดีไซน์ของมาไรเดอร์เคียวโกะก็เท่นะครับ เท่ส่วนบนส่วนล่างมันแบบโล่งไปหน่อย พลังแฟนตาซีบัคเคิลก็เฟี้ยวนะครับ เรียกได้ว่าประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบ และตอนท้ายเนี่ยมาไรเดอร์เคียวโกะก็เสียสละตัวเองนะครับ เพื่อปกป้องเนออนลูกสาวของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งที่ดีเด่น เลยได้มาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ
เนออนเป็น ลูกของฉัน ฉันจะช่วยเอง แปลงร่าง
Fantasy.